สวัสดีครับ ผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับ Click ร้อยหกสิบ ใหม่นะครับผมและก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ Motor Race สาขาสุขาภิบาลสองนะครับที่เอื้อเฟื้อรถ Honda Click ที่ออกมาจำหน่ายในวันนี้นะฮะให้เราได้ลองรีวิวกันนะครับฝั่งขวามือของผมนะฮะสีขาวและสีแดงรวมถึงสีดำคันนี้ด้วยนะฮะทางฝั่งซ้ายเป็นตัว Standard นะครับและตัวซ้ายสุดของผมนะฮะก็คือตัว ABS นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัว Standard ของ Click ร้อยหกสิบ และตัว ABS รวมไปถึงตัวตกแต่งพิเศษจาก H ทู ซี เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ตัว Click ร้อยหกสิบ ตัว Standard นะครับ อันนี้เป็นสีแดงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆนะฮะว่า All New Click ร้อยหกสิบ เนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิมบ้างนะครับ ในจุดแรกนะครับลายล้อแม็กเป็นลายใหม่นะฮะ อันนี้คือล้อแม็กของ Click ร้อยหกสิบ นะฮะ เป็นลายใหม่เลย ของเก่าจะเป็นก้านคู่นะฮะ อันนี้เป็นลายที่หลายก้านเหมือนกัน สวยงามขึ้นนะฮะ ดูดุดันขึ้น ขยับขึ้นมานะฮะที่ตัวไฟหน้า อันนี้เป็นการออกแบบใหม่หมดเลยนะฮะ ยังคงความเป็น aggressive design นะการออกแบบที่ดุดันนะครับผม แต่ว่าจะมีความแตกต่างจากตัวเดิมนิดนึงนะฮะ ตัวเดิมเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็น Honda เนี่ยไฟต่ำเขาจะอยู่คู่นอก แล้วไฟสูงจะเป็นคู่ใน แต่ตอนนี้ไฟต่ำอยู่คู่ในแล้ว แล้วไฟสูงอยู่คู่นอกนะฮะ แล้วก็มีตัว daytime running นะฮะ หรือตัวไฟหรี่นะครับผมจะอยู่เส้นสายตรงนี้นะฮะ ส่วนไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนะฮะ เป็น all แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ทั้งคันนะฮะ ขึ้นมาที่จุดต่างๆนะครับ ด้านบนกันบ้าง ที่ด้านบนนะฮะ อันนี้เป็นตัวเรือนไมล์นะฮะ จริงๆแล้วเป็นเรือนไมล์ตัวเดิมกับตัว ร้อยห้าสิบ นะฮะ แต่มีการเปลี่ยนแปลงคือการออกแบบดีไซน์ที่กรอบนอกนะฮะทำให้มาตรวัดเนี่ยดูเต็มขึ้นนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่เก๊ะเก็บของดีกว่า อ่า เก๊ะเก็บของด้านข้างนะฮะ สามารถเปิดได้แล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี อยู่ด้านในนะฮะ แต่ว่ามันอาจจะมืดๆนิดนึง เป็นหัว ยู เอส บี Type A นะฮะ สามารถใช้สายชาร์จทั่วไปได้นะครับ เสียบได้เลยไม่ต้องมีซื้อตัวแปลงนะฮะมีฝายางกันน้ำกันฝุ่นให้ได้ด้วย แล้วก็ปิดได้แบบนี้นะครับ ไล่ลงมานะครับที่เบาะนะฮะ อันนี้คือใต้เบาะ ใต้เบาะของ Click ร้อยหกสิบ นะฮะ อันนี้กระจกมองข้าง อ่า ประมาณนี้ครับ การเก็บของความจุเหลือๆฮะ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นช่องในการเติมน้ำยาหล่อเย็นนะฮะ สามารถเช็คระดับน้ำยาหล่อเย็นได้ตรงนี้เลยนะครับ วิธีการเปิดก็ไม่ยากฮะ มีปุ๊กพลาสติกล็อกอยู่ตัวหนึ่ง หาอะไรแหลมๆแทงลงไป แล้วก็แกะออกมาได้นะครับถังน้ำมันก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะฮะ เหมือนเดิมเลยนะครับทำออกมาโอเคครับ เก็บงานดีฮะ อันนี้เป็นยางนะ แล้วก็พลาสติก เก็บงานสวยงามครับ มาต่อกันที่ด้านข้างดีกว่า ท่อไอเสียดีไซน์ใหม่นะครับ ก็ดูดุดันขึ้น อันนี้จะเป็นทรงรีลีแล้ว ถ้ามองจากด้านหลังนะฮะ มีกันร้อนที่ท่อให้ มะนาวก็เหมือนเดิมฮะ มีให้หมดนะครับ ที่เห็นอยู่ Standard นะฮะ จะเป็น drum หลังนะครับเป็น combine brake เนาะ ไล่กันต่อที่ตัวไฟท้ายนะฮะ อันนี้ออกแบบใหม่หมดนะครับ เป็น all แอล อี ดี อย่างที่ผมแจ้งนะครับ สวยงามมากนะฮะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ อันนี้เป็นบังโคลนด้านหลังก็ใหญ่โต แล้วก็ยืดออกมาแบบนี้นะฮะสวยงามคล้ายๆตัวพวกรถที่เป็นสปอร์ตนะครับ จริงๆถามว่ามันแกะออกได้ไหมเผื่อบางคนชอบท้ายสั้น นะ คิดว่าน่าน่าจะแกะออกได้นะตัวนี้ ส่วนเครื่องยนต์นะครับเป็น อี เอส พี Plus นะฮะความจุ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ตามสเปคโรงงานนะครับอันนี้เป็นหม้อกรองเนาะอันนี้เครื่องยนต์นะครับ ฝาตรงนี้ให้มาเป็นสีดำนะฮะนี่ฝาโลหะนะไม่ใช่ฝาพลาสติกนะครับ ตัวนี้พลาสติกตัวนี้โลหะฝาแข็งตรงนี้ พักทรงพักเท้าอะไรก็ดูสปอร์ตดี ตัวคอมไบเบรกนะฮะจะไม่มีปั๊มเบรกด้านบนนะฮะอันนี้คือเบรกหลังนะครับสามารถใช้เป็นตัวเบรกมือได้นะฮะเวลาเราจอดที่ทางลาดชันนะครับ กำเบรกไว้นะฮะแล้วก็เอาตัวนี้ลงมา แบบนี้ <laughs> เวลาจะคลายนะครับก็กำเบรกทีหนึ่งมันจะเด้งออกนะครับรายละเอียดคร่าวๆของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบตัว Standard ก็ตามที่เห็นไปนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัว เอ บี เอส กันครับมาต่อกันที่ตัว เอ บี เอส นะครับสำหรับคลิกหนึ่งร้อยหกสิบใหม่นะฮะตัว เอ บี เอส เนี่ยเขาจะมีจุดแตกต่างกันกับตัว Standard อยู่ไม่กี่จุดนะฮะไม่กี่จุดแต่เป็นจุดที่มีความปลอดภัยนะฮะเริ่มแรกเลยก็คือตามรุ่นชื่อนะฮะเป็นคลิก เอ บี เอส เพราะฉะนั้นมันต้องมี เอ บี เอส ครับสังเกตที่ดิสเบรกหน้านะครับดิสเบรกหน้าจะมีเซ็นเซอร์ เอ บี เอส ฝังไว้ที่จานเบรกเลยนะครับ และจานเบรกเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าตัว Standard นะฮะ และนี่ก็คือสติกเกอร์ยืนยันนะฮะว่าเป็นตัว เอ บี เอส นะครับ ถ้าเป็นตัว Standard จะเขียนว่า Combine Brake นะฮะส่วนจุดอื่นๆก็คล้ายๆกันฮะอย่างที่บอกมันเป็นรุ่น เอ บี เอส เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือตัวเบรกนั่นเองมาต่อกันที่เบรกหลังดีกว่าครับเบรกหลังจากเมื่อสักครู่นี้เป็นดรัมเบรกนะฮะอันนี้เป็นดิสเบรกแล้วนะครับ ให้เป็นปั๊มนิชชินหนึ่ง pot นะฮะแล้วก็พร้อมจานเบรกนะครับแต่เบรกหลังนี่จะไม่มี เอ บี เอส นะฮะสังเกตดูนะครับจะไม่มีเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะฮะ เป็นเฉพาะดิสเบรกหลังอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคันนี้มีเซ็นเซอร์แค่ล้อหน้านะครับและเมื่อเบรกหลังเป็นดิสเบรกนะฮะก็จะมีปั๊มเบรกหลังด้วยนะครับอันนี้เป็นปั๊มปั๊มบนปั๊มบนของเบรกหลังนะฮะ จะไม่มีเบรกมือแล้วแต่ว่าจะเป็นปั๊มเบรกแล้วก็เป็นดิสเบรกหลังแทนนะครับเบรกอยู่มั่นใจแน่นอนครับการแยกนะฮะว่าคันไหนเป็น เอ บี เอส คันไหนเป็น Standard นะฮะสี่ล้อครับตัว Standard จะเป็นล้อดำนะฮะถ้าเป็น เอ บี เอส จะเป็นล้อทองนะครับ ลายเดียวกันนะแต่นี้จะเป็นสีทองให้นะฮะแยกง่ายๆครับ เอ บี เอส ล้อทองตัว Standard ล้อสีดำครับอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือป้ายรุ่นนะฮะคลิกหนึ่งร้อยหกสิบถ้าเป็นตัว เอ บี เอส จะเป็นสีทองนะฮะ Standard จะเป็นสีเงินธรรมดานะครับรายละเอียดต่างๆของตัวคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ เอ บี เอส ก็ตามที่เห็นไปนะครับมีจุดแตกต่างนิดๆหน่อยๆนะฮะกับตัว Standard แต่ว่าเพิ่มความปลอดภัยเข้ามาที่ตัวดิสเบรกและ เอ บี เอส นะฮะและตัวสุดท้ายนะครับตัวแต่งพิเศษจาก H ทู ซี นะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าตัวแต่งพิเศษของ H ทู ซี เนี่ยมีอะไรที่มันพิเศษกว่าตัวปกติและตัว เอ บี เอส บ้างนะครับจุดแรกนะครับก็คือสติกเกอร์ครบรอบ สิบ ปี H ทู ซี นะฮะสติกเกอร์แบบนี้เหมือนกับ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ตัว Touring Master ที่เราเคยรีวิวไปเลยนะครับก่อนอื่นต้องแจ้งนะครับว่าตัว H ทู ซี เนี่ยเป็นการเอาตัว เอ บี เอส มาตกแต่งพิเศษนะฮะแต่ว่าวันนี้เรามากันอย่างรวดเร็วนะฮะเพราะว่าทาง Motor Race เนี่ยยังไม่ได้ประกอบนะฮะของแต่งต่างๆเข้ากับตัวรถนะฮะวันนี้เรามาถ่ายทำกันเร็วกว่ากำหนดนิดนึงนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเราขอยืมเข้ามาแล้วนะฮะว่าตัวแต่งพิเศษ H ทู ซี เนี่ยของแต่งต่างๆที่เขาใส่มาให้ในคันนี้ถ้าจำหน่ายออกไปแล้วมันจะมีชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับ ชิ้นแรกนะฮะอันนี้เป็นชิวหน้านะครับชิวหน้า H ทู ซี แล้วแกะออกมาให้ดู เวลาติดตั้งไปจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะเพิ่มความดุดันขึ้นนิดนึงนะชิ้นต่อมานะครับ อันนี้เป็นกาดหม้อน้ำอ่ากาดหม้อน้ำ H ทู ซี นะฮะ มีอุปกรณ์ติดตั้งให้ทั้งหมดนะครับแต่จริงๆแล้วช่างศูนย์จะต้องเป็นคนติดให้นะฮะแต่อย่างที่แจ้งนะครับว่าวันนี้เรามาถ่ายทำกันเร็วไปนิดนึงทางช่างก็เลยยังไม่ได้ติดตั้งนะครับอันนี้คือกาดหม้อน้ำ H ทู ซี นะฮะ ที่จะติดตั้งไปบนรถคันนี้นะครับเป็นตัวแต่งพิเศษจุดติดตั้งนะฮะก็ติดประมาณตรงนี้นะครับองศานี้เลยนะฮะ แต่ยังไงก็ต้องติดตั้งด้วยช่างศูนย์นะฮะลูกค้าซื้อไปไม่ต้องติดตั้งเองนะครับชิ้นที่สามนะครับอันนี้เป็นตุ้มปลายแฮนด์นะฮะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นตุ้มปลายแฮนด์งาน ซี เอ็น ซี ของ H ทู ซี นะครับจุดติดตั้งก็คือ ตรงนี้นะฮะทางศูนย์จะทำการเปลี่ยนของเก่าออกและติดตั้งตัวนี้ให้นะครับ เป็นของแต่งที่ทาง Honda เขาคัดมาแล้วเพราะฉะนั้นสวยงามแน่นอนครับชิ้นสุดท้ายนะครับผ้ายางปูพื้นนะฮะ H ทู ซี อีกเช่นเดียวกันนะครับตัวของเดิมจะเป็นพลาสติกนะฮะเนี่ยพลาสติกแข็งๆนะฮะ ผ้ายางตัวนี้จะทำการปูทับลงไปนะฮะ ก็ทำให้เวลาเราวางเท้าอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะกระชับมากยิ่งขึ้นนะฮะ ไม่ลื่นไม่ลื่นนะครับ และการออกแบบร่องต่างๆมาก็ถือว่าใช้งานจริงได้นะฮะตัวแต่ง H ทู ซี ของแต่งที่แตกต่างจากตัว ABS และ Standard ก็ตามที่เห็นไปนะครับมีทั้งผ้ายางนะฮะกาดหม้อน้ำชิวหน้านะครับแล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์นะฮะของทั้งหมดสี่ชิ้นจะถูกใส่ลงไปในตัว ABS นะฮะก็จะเป็นตัวแต่งพิเศษ H ทู ซี นะครับผมไหนๆก็ถ่ายกันมาขนาดนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองขึ้นให้ดูนะฮะว่าถ้าขึ้นไปนั่งแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับคลิกหนึ่งร้อยหกสิบใหม่นะฮะ ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับขาก็สบายๆฮะ ไม่ตึงจนเกินไปนะฮะมีจังหวะในการงอเข่าอะไรได้นะครับขาก็เต็มพื้นดี ก็จบไปแล้วนะครับกับรายละเอียดต่างๆของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะครับถ้าใครสนใจนะฮะอยากออกคลิกหนึ่งร้อยหกสิบสามารถมาดูได้ที่มอเตอร์เลสสาขาสุขาภิบาลสองนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อเป็นเงินผ่อนนะฮะมีส่วนลดทั้งหมด สามพัน บาทนะครับแล้วก็มีฟรีประกันรถหายหนึ่งปีนะครับรวมไปถึงฟรีค่าจดทะเบียนและพรบด้วยนะครับยังไงรายละเอียดต่างๆนะฮะลองติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนะฮะรวมถึงเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ